คนเราทุกวันนี้มันเชื่อกันไม่ค่อยจะได้นะครับ ต่อหน้านะ พูดดีลับหลังนินทา ได้ยินใครพูดอะไรมาเนี่ย เราต้องรู้จักคิดนะครับ รู้จักไตร่ตรองให้มาก ตีประเด็นให้แตก นะ เพราะบางที สิ่งที่เขาพูดมันอาจไม่ใช่เรื่องจริงเสมอไปก็ได้นะ มันอาจจะเป็นการใส่ร้ายกันแกล้งกัน คุณไปฟังกับคนที่มันไม่ชอบเรา มันเกลียดเรา มันคงไม่พูดเรื่องดีๆของเราให้คนอื่นเขาฟัง นะ มันคงไม่พูดเรื่องดีๆของเราแน่นอน มันก็ต้องใส่ร้ายนินทาเป็นเรื่องธรรมดา เราเป็นนักฟังก็ต้องฟังหูไว้หู อย่าไปเชื่อทั้งหมด มันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้นะ ฝากไว้ให้คิด